สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอดัมชาแนลนะครับ จะพาท่านไปชมบ้าน สองชั้นสามห้องนอนนะ ตั้งอยู่ที่ถนน มอปัตตานีนะครับ ใกล้กันประมาณหนึ่งกิโลเมตรกับศูนย์ราชการ ต่างๆและร้านค้านะครับวันนี้ผมจะพาท่านชมบ้านตัวอย่าง สักหลังหนึ่ง ให้ท่านได้ดูว่า ลักษณะมันจะเป็นยังไง ซึ่งมันจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับ ก็คือข้างบนมีสามห้องนอน นะครับ แล้วเรามีอยู่สามหลัง นะครับ ขณะนี้ก็มีจองไปหนึ่งหลัง ให้ท่านได้ชม บ้านตัวอย่างว่าเราจะ มีขนาดกว้างแค่ไหนนะครับเรามีที่ไปด้านหลังสักหลังว่าอย่างนี้ครับ แล้วเราเข้าไปดูในบ้านเลย อันนี้คือห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนะครับปูด้วยแผ่นเกรนิโตอย่างดี นะครับ เราออกไปด้านนอก เราก็จะเห็นโรงรถอย่างนี้แล้วก็ที่ด้านหน้าตรงนั้นอ่ะ มันเป็นรูปถนน ด้วย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับวิวด้านหน้าอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะไปสู่มหาวิทยาลัย ชั้นนำของปัตตานีเลยนะครับ เข้าไปชมข้างในบ้านกันนะครับ เมื่อเข้ามาในบ้านตรงนี้แล้วเนี่ยถัดจากห้องรับแขก เราก็จะเจอกับ ตั้งแต่ราวบันไดไป จะเจอห้องครัว ห้องครัวในยาวเจ็ดเมตรนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับยาวเจ็ดเมตร ดังนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะตั้ง ชุดรับประทานอาหารชุดใหญ่ได้เลยตั้งแต่แปดคนสิบคนสิบสองคนได้เลยแล้วก็มีการตกแต่งราวบันไดด้วยสแตนเลสอย่างนี้นะครับขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับแล้วก็เพดานแบบนี้นะครับแล้วก็มีหน้าต่างชั้นล่างเนี่ยถึงห้าบานนะครับเราจะไม่ร้อนเลย ห้องรับประทานอาหารห้องรับแขก ต่างๆรวมแล้วมีหน้าต่างห้าบาน เดือนเมษายนเรายังเย็นเลยครับบ้านนี้นะฮะ ผมให้ท่านได้ชมนะครับ แล้วก็นอกจากนั้น ผมก็ได้ทำ เคาน์เตอร์ครัวฝรั่งแถมให้ด้วย นะครับแล้วเราก็จะใส่ซิงค์ให้เรียบร้อยอย่างนี้ส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็มีที่ให้ทำครัวไทยที่ซักล้างอีกสามเมตรอีกนะครับมีรั้วรอบขอบชิดแล้วเรามีประตูออกไปด้านหลังด้วย นะครับมันมีประตูออกไปให้ นอกจากนั้นเรามีห้องน้ำที่หรูห้องน้ำที่กว้างนะครับกว้างเมตรสี่สิบยาวสองเมตรนะครับห้องน้ำแล้วก็มีอุปกรณ์ ในห้องน้ำก็มี อ่างล้างหน้านะครับกระดาษทิชชู่นะครับแล้วก็ ชักโครกนะครับใช้ยี่ห้อเหมือนกัน แล้วก็สายชำระล้างนะครับแล้วก็ ที่พาดผ้าขนหนู ฝักบัว อันใหญ่สองอันอย่างนี้แล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ อันนี้ให้ท่านได้ชม ภาพรวมห้องน้ำแบบนี้นะครับปูแผ่นฝ้าเป็นเพดานนะครับ เมื่อเรามองออกไปสู่ด้านนอกท่านท่านก็จะเห็นบ้านโล่งโปร่งสบายอย่างนี้ แล้วราคาแค่สองล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง ท่านคิดดูว่าแค่ชั้นล่างนี่ก็คุ้มค่าแล้วกับพื้นที่ นะครับ แค่ชั้นล่างนี่ก็ราคาล้านกว่าบาทนะครับเป็นบ้านเป็นบ้านชั้นล่างบ้านชั้นเดียวเนี่ยก็ล้านกว่าบาทแล้ว แต่ทีนี้ มันไม่พอแค่นั้นนะครับผมทำแล้วผมทำบ้านทาวน์เฮาส์ให้เหมือนกับบ้านเดี่ยวมีพื้นที่ใช้สอยมากเพราะนั้นเราขึ้นไปดู ชั้นบนกันนะครับ ถ้าเรามองออกไปมองลงไปก็เป็นอย่างนี้ ไปดูชั้นบนนะครับ ชั้นบนจะมีห้องนอนทั้งหมดเนี่ยสามหลังนะครับให้สามห้องนะครับขออภัยสามห้องใหญ่ๆนะครับ สามห้องใหญ่ๆไปทางด้านขวาก็มีห้องอยู่สองห้อง มาทางด้านซ้ายก็มีห้องหนึ่งห้อง ห้องนี้ใหญ่มาก ห้องนี้จะประกอบไปด้วย ห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เป็นห้องนอนใหญ่เลย นะครับให้ท่านได้ชม แล้วก็ ห้องนอนนี้ ยังไงก็จะมีวิวทิวทัศน์ท่านได้มอง นอนดูลมชมดาวแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นบ้านชั้นเดียวหมดเลย ท่านดู เรามองเห็นหลังคาแดงๆเนี่ยคือ ไปถึงนู่นเลยครับ โรงแรม ซี เอส นะฮะด้านนี้ ก็เหมือนกัน เพราะนั้นท่านได้วิว ได้วิวที่สวยด้วย นะครับให้ท่านได้ชมเลย อ่าอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ไปชมห้องน้ำสักนิดหนึ่ง ห้องน้ำก็เหมือนกับข้างล่าง แต่มากกว่าก็คือตรงที่กระจก นะครับ มีครบ มีวัสดุอุปกรณ์ชั้นนำทั้งนั้นเหมือนกัน นะครับให้ท่านได้ชม อย่างนี้เลย ให้ชมไล่ให้ละเอียด นะครับ อ่ะ ชมเลยนะครับ มีปูพื้นเรียบร้อย นะครับ อ่ะเราไปชมกัน ต่อไป มีไฟหัวเตียงด้วยนะให้ท่านได้ดูด้วยห้องนี้ขาวล้วนๆนะครับ ต่อไป ให้ท่านได้ชม ห้อง กลางออกมาจากราวบันไดมีไฟราวบันไดเรียบร้อยมีหน้าต่างเรียบร้อย ให้ท่านได้ชมห้องกลาง ห้องกลางเนี่ยก็คือห้องที่หรู เป็นห้องอเนกประสงค์ ที่ผมทำไว้ให้ สำหรับทุกคนที่จะใช้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะใช้เป็นกิจกรรมการดูหนังฟังเพลงเล่นดนตรีการทำงาน หรือ แม้แต่ การที่นอนบุตรสาวบุตรชาย นะครับเป็นห้องสีเทาขาว ล้วนๆนะครับสะอาดสบายตาอย่างนี้ให้ท่านได้ชม นะครับท่านชมอย่างนี้นะครับ ถัดไปนะครับ เราก็ ไปดูกันอีก หนึ่งห้องใหญ่ เดินมาทางเดินสบายๆห้องใหญ่อันนี้ จะเป็นห้องไฮไลท์ของบ้านที่พบปะของทุกคน จะเป็นห้องใหญ่อย่างนี้ ท่านดูสิครับ ขนาดห้องใหญ่ห้องนอนเนี่ยผมทำเป็นบ้านเดี่ยวเลยห้องนี้ยาวห้าเมตรห้องห้องยาวห้าเมตรท่านฟังไม่ผิดนะครับ ห้องเนี่ยยาวห้าเมตรกว้างนะครับยาวมีหน้ามุกมีกระจกบานเลื่อน มีหน้ามุกต่างๆให้ท่านได้ สบายๆอย่างนี้ก็คือบ้านเดี่ยวนั่นแหละสองชั้นนั่นแหละนะครับ แล้วไปด้านหน้านี้เป็นถนนลาดยางไปตลอดหน้าบ้านท่าน ก็จะไปสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำปัตตานีศูนย์ราชการร้านค้าแหล่งธุรกิจต่างๆแค่ระยะทางแค่หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น ไปด้านหน้านี้นะครับท่านลองคิดดูเอง ว่าสวยหรูไหมครับ อย่างนี้นะฮะมองเข้าไปก็อย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักลงทุนที่ดี ที่นี่ ก็ซื้อแล้วให้คนเช่าก็หมื่นกว่าบาทเราก็ผ่อนธนาคารสบายๆหมื่นกว่าบาท หรือประการที่สองซื้อแล้วให้นักเรียนเช่าเป็นห้องห้องห้องละสามพัน สามพันห้าติดแอร์สามารถแบ่งสัดส่วนได้ก็เกือบ สองหมื่น บาทนะครับนี่คือนักลงทุนมือใหม่มือที่สอง ประการที่สามทำออฟฟิศร้านค้า ไม่ใช่ร้านค้าอะไรต่างๆที่ที่เราเห็นมินิมาร์ทต่างๆกันนี่นะครับตรงนี้ท่านอยู่ใจกลางบ้าน เป็นพันหลังเลย ไม่มีร้านค้าแม้แต่ร้านเดียวนะครับอุปโภคบริโภคท่านสามารถขายได้ตั้งแต่น้ำคาเฟ่กาแฟ นี่ประการที่สาม ประการที่สี่เป็นสำนักงานให้